เย้ทุกคนผมกลับมาแล้ว ผมไม่ได้ทำต้องขอโทษด้วยนะ ช่วงนี้ติดธุระแบบติดธุระจริงๆ เพราะผมติดโควิดเนาะ ก็เลยไม่ได้ลง เพราะติดโควิดแล้วมันเสียงหายเจ็บคอด้วยไข้ผมก็ขึ้นด้วยเลยไม่ได้ทำอย่าว่ากันเนาะคนติดโควิดก็เข้าใจกันหน่อยนะ อืม งั้น เดี๋ยวผมเริ่มจะเริ่มทำละ จะเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ไปนะฮะ ไม่ว่ากันนะยังไงก็ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ลงนาน งั้นไปเริ่มกันเลยครับผมเซียวยูปลดเสริมพลังของพี่ที
แต่พี่คะพี่
ทุกคนเสียงซียูนี่เรากลับไปใช้เบอร์เดิมนะ เพราะผมไม่ค่อยชอบเสียงมันเนาะ เสียงนี้มันดูแบบดีกว่าเยอะเลยเนาะ แต่ก็อย่าว่ากันนะครับว่าสีนี้แหละเนาะ พี่รู้ขีดจำกัดของตัวเองดีนะ พี่จะรีบจบมันให้เร็วที่สุด นี่กำลังมองหาอะไรกันฮะ เข้ามาเลย พวกสัตว์แล้ว ลงนรกไปซะ ในที่สุดก็จบสักที
พี่คะ พี่คะ มาดูนี่สิ พวกซอมบี้กำลังแยกย้ายกันแล้ว
ธรรมดาล่ะนะ เพราะพวกมันไม่ได้ถูกควบคุมแล้ว ต่อจากนี้ไปพวกมันก็ไม่ต่างจากพวกสัตว์ป่า ของจริง
อะไรเหรอ ฮู้สิ่งนี้แตกต่างจากพวกชิ้นส่วนก่อนหน้านี้แน่นอนเลย
สิ่งนี้เมื่อเทียบกับของพวกสัตว์ร้ายที่ขาดไป มันยังค่อนข้างดีนะ ขั้นตอนเดิมนะ เสริมพลังและก๊อปปี้
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
อืม เอ่อ
พี่คะ ทำไมมันก๊อปปี้ไม่ได้ล่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า
อ่า นี่มันระดับไม่ถึง
ระดับไม่ถึงมันคืออะไรน่ะ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
ระดับไม่ถึงคือการที่ระดับพลังของสองคนแตกต่างกันมากจนเกินไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพี่แข็งแกร่งมากกว่าเธอ เธอก็อาจจะใช้เสริมพลังใส่พี่ไม่ได้ แนวคิดเดียวกันกับชิ้นส่วนชิ้นนี้ ปัจจุบันพลังของพี่ไม่แข็งแกร่งพอที่จะก๊อปปี้มันได้
งั้นพี่กำลังจะบอกว่าเจ้าหมอนั้น
พี่รู้ว่าเราจะพูดอะไร เจ้าหมอนั่นแข็งแกร่งกว่าเราจริงๆ ความสามารถของมันค่อนข้างพิเศษ เราไม่สามารถปรับระดับอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าได้ นี่ยังไม่ต้องพูดถึงหมอนั่นที่โชคร้ายที่มีซอมบี้ที่แข็งแกร่งแค่สองตัว แค่น้ำแข็งกับไฟเท่านั้น พี่เดาว่าพวกซอมบี้มันกำลังพยายามฆ่าเราเพื่อที่จะเอาเราไปเข้าอยู่ในกลุ่มของซอมบี้พวกมัน
ดูจากรูปร่างแล้วเราน่าจะต้องการเวลาในการเสริมพลังและก๊อปปี้สิ่งนี้นะ ฮู้ได้สักที
อยากรู้จริงๆว่ามันจะดีสักแค่ไหน
ง่ำ
หืม อ้า ว้า รู้สึกได้เลยว่าพลังของเรากำลังเติบโตขึ้นถึง สิบห้าถึงสิบหก เท่า
อืม พี่คะ ทำไมพี่ทำตัวแย่งซีนเวลากินชิ้นส่วนวิวัฒนาการด้วย
ฮะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกว่าเธอไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว
อืม รู้สึกสิ รู้สึกว่าแข็งแกร่งกว่าเดิมประมาณ สิบสาม เท่าได้เลย
นั่นมันก็มากพอเลยนะ แล้วทำไมไม่กรีดร้องด้วยความเจ็บเลยล่ะ
แล้วทำไมหนูต้องร้องด้วยความเจ็บปวดด้วยล่ะ
เพราะเห็นพี่ร้องด้วยความเจ็บปวดยังไงล่ะ นั่นแหละเหตุผลที่พี่สงสัย พวกเราล่ามาระยะหนึ่งแล้ว เราก็ได้ของดีทั้งนั้น เราแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมมากเลยนะ โชคดีที่เราได้เจอชิ้นส่วนวิวัฒนาการมามากพอให้ตาแก่นั่นฟื้นฟูความแข็งแกร่งให้กับเขา ทีนี้เราก็จะสอนวิชาให้โดยไม่รู้สึกผิด
อืม เหนื่อยจัง เราไปหาอะไรกินแล้วกลับกันเถอะ
อืม ดูเธอสิ หลังจากเกิดเหตุหายนะ ทุกๆคนกำลังหิว แต่เธอกลับอ้วนขึ้นนะ
ไปตายซะ
เฮือ เสี่ยวยูอย่าลืมสิว่าตัวเองอยู่ระดับไหน หมัดเมื่อกี้นี้มันแรงกว่าปกติถึง สิบสอง เท่าเลยนะ
พี่คะ มีบางอย่างอยู่ตรงนั้น
อืม พี่ก็รู้สึกได้เหมือนกัน เหมือนได้กลิ่นเลือด
นั่นมันมาจากสถานที่ลี้ภัยหรือจากซอมบี้บุก
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
นี่มันไม่ใช่ฝีมือของซอมบี้ เป็นฝีมือของมนุษย์ ก่อนจากกันไปมีน้องคนหนึ่งเขาฝากช่องนะครับ น้องคนนี้เลย ถ้าต้องการดูมังงะ ต้องช่องนี้เลยครับผม น้องน้องถ้าไม่ดียังไงคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ พี่จะกลับไปแก้ให้นะน้องเอ้ย